จะเอา
เจ็บเอา
อ๋อ นี่กุ้งตัวใหญ่เลยนะ
ปลาเข็งตัวใหญ่ทุกคนนะนี่ นั่นนั่นนั่นห้องไปแล้วห้องไปแล้วห้องไปแล้วปลาดุกสองตัว นั่น มาแล้วมาแล้ว เอาทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนมื้อนี้ก็มาหน้าสี่คนคอยฮอนด้าสาวแพรใหม่สาวรจนา กับหมาอีกตัวหนึงนี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปหาอยู่หากินก่อน ลงแก้ขาพอมื้อนี้นะฮะ พอเสื้อขาไว้ประมาณ3ด่างให้ได้ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปแก้กับสาวแพรใหม่ เขาฮอนด้าบิจะไปโคงูโคควาย ก็เห็นงูทุกคนนี่ งูไปเลอะนี่ ตั้งคออยู่นี่นะล่ะ เห็นบ่ <laughs> จะงูไปเลยทุกคนนี่ตัวนี้นะนี่ งูไปเลยนะทุกคนนะเห็นบ่ จะงูไปวะ แนวว่าไง มีพิษบ่งูรุ่นนี้ ชิวชิวชิวทางไปทางมันชิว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 
มาทำไมทำไม
ปลาโทน้ำคือลายแถวนี้ผู้ น่าจะดึงขึ้นพีแล้วนี่ พอดพอปลาอ้อยไก่หรือผู้กลางพายผู้เลย
เลิกบ่ เลิกเลยเติบ
นี้จะโต ขาเงงมาแล้วนะ ต้องคือบีเฮ็ดเชอะใช่ปะ
อ๋อ ว่ามีเซอร์เซอร์ พอแม่นบ่ปลาออกหมดเลย
อะไรขาดอีกบ่นี่ อ้าวโก้ย
คือเราขึ้นมาอีก
มีบ่ทุกคน
ปลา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 
เสียงปลาไปเลย ยังมีปลาเฉยบ่นี่
กุ้งพร้อมน่ะปลา
กุ้งผม
ปลาเค็ก หอยหอยหอย
ก้อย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 อีกได้แต่ปลาไปทุกคน
เซอร์ไปเบิกก่อน มีบ่มีบ่โอ้ยน่ากุ้ง
กุ้งหมดละ
กุ้งน่ะเห็นแต่กุ้งโลด
อ๋อกุ้ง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 จุงจุงจุงใหญ่ทุกคนนี่
จุงใหญ่
นี่ โอ้โหรถเจ้าแพ้ใหม่
ไม่เคยเห็นกุ้งใหญ่สักนิด โอ้ยปลาบ่ละปลา ปลาตอง
โอ้กุ้งกุ้งทุกคนนี่
ปลาตอง
ไปตำกุ้งกินแล้วมั้นี่
ปลาตองปลาตอง
นี่ปลาตองปลาเชื่อมแล้วนะ
ปลาเชื่อมปลาเชื่อมปลาเชื่อม
นี่เป้าหมายค่อยคือกุ้งนี่เลยทุกคนเนี่ยนะ นี่
โคกุ้งกินแซ่บมันปลาน้อย จะเอา
เดี๋ยวเอา
อ๋อนี่กุ้งตัวใหญ่เลยนะ
กุ้ง
เฮ้ย
จะตำกุ้งแล้วมันนี้ทุกคนเลยจะตำกุ้งกินแล้ว
เอาเฮ้ไปเสียละ มันมักเข้าแยงนี่ มาได้ยังจะคุ้นแยง เขาอ้อนไอ้นี่นะ ป้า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 
จะเลิกออเดอร์อันนี้เด้อ มันได้เลิกออเดอร์แยงไงเด้อ ปูอาจจะอัดยันกุ้งนี่รอดเลย
โอ้ยพ่อป้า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 
ไปไป
เฮ้ยป้า
หากระลางนึงได้นี่ ถ้าพอผู้เชอะนี่น่าจะได้หลายกว่านี้อีกทุกคนเลยนี่ลงไปแก้เอาอยู่หลุมบ่
นี่ นี่พ่อ นี่
เชือกขาดเมื่อกี้นี่โอ้
น่ะ เนี่ยมีแต่กุ้ง
เคยดินขาดตุ๊ดหล่น ทุกคน
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่
เบิ่งนู้ เจอ โอ้ตัวใหญ่เลยทุกคนนี่จนจะจับนิ้วมือ
โอ้ยป้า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 
เอามา
เอาเนี่ยพ่อ
เก็บไว้ไว้
หดตีนวะ
เก็บไว้ไว้
เท้า
เผาได้
เท้าจะกินข้าว
เยอะเขาได้ เอาหมดแล้วทุกคนเลยได้หลายเติมแล้วนี่ แต่ยังบ่พอแจวยังบ่พออันนั้นไปเลย เดี๋ยวสิแก้อีกด่างหนึงทำด่างน้ำบ่พอก็ลงแก้อยู่เตอผู้อีสามด่างเด้ ปลาตัวนั้นแห่งเต็กเลิกมึงไงทุกคนเลยบ่อนี้แห่งเลิก ปลาคือแปลกแต่ว่าพอเคยเชื่อเลิกแท้ตัวนี้ เชื่อเลิกผัดบีเชอร์สายนะทุกคนบีเชอร์สายดึงนะ ลงไปดึงเอาอยู่ปลาเพื่อสิขึ้นมาฮอด ปลาไปเลยก็ออกมัด อ๋อโธ่ มีไปแล้วปะนี่คือบุญยินเพลงไปเลย โอ้มีอยู่บ่ปะนี่ เอาเลยมีอยู่บ่ โอ้กุ้งทุกคนมีแต่กุ้งนี่บ่ ได้แต่กุ้งมันแต่กุ้งนี่แหละมื้อนี้ ปลาจะบ่จะวังดอก กุ้งก็บ่หลายไปเลยตัวนี้ บ่ซ้ำตัวก็ เมื่อกี้นี่ เอาหำได้เจอเพิ่นเฮ็ด <laughs> เดี๋ยวได้แก้รางที่3แล้วแบบนี้เชียว โอ้รางนี้ถือว่าบ่ได้หลายไปเลยทุกคนได้แต่ประมาณกำนึงแหละกุ้ง เดี๋ยวลงไปแก้อยู่พุ่นอีกหลังนึงยังหลังนึงนั่นนะพวก ผายไม่รอด นี่ด่างนี้ก็ ด่างสุดท้ายแบบนี้ โอ้ โอ้บ่เลิกไปเลยตัวนี้ ดึงเร็วๆดึงเร็วๆ ดึงเร็วๆ ดึงเร็วๆ ดึงเร็วๆโอ้โหปลาเข็งปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่เยอะเลยทุกคน นี่ ปลาเข็งใหญ่นี่ปลาเข็งใหญ่ โอ้ยหน่อยนึงบ่อ้อย โอ้เลยนี่ ปลาเข็งใหญ่ โอ้เกือบไป มันจะอ้อแล้ว กระปุกนี่ ปลาเข็งตัวใหญ่ทุกคนเลยนี่ นั่นนั่นนั่นห้องไปแล้วห้องไปแล้ว ห้องไปเร็วโอ้ โขาเงี้ยบัดนี้ กระปูก็ลาย ปลาสนั่นได้ทุกคนเลย เสียงปลาสนั่นสิ สะพายไม้ก็เมื่อแล้ว เมื่อลิ้นแล้วสะพายไม้ก็ กบโดดน้ำเลยปู <laughs> โอ้ขาไปเยอะเป็นยังไง ยังดึงเซ็งอยู่ ใครเบิ้งมานี่ อย่างน้อยก็อุ่นใจปลาเข็งง่ายแล้วทุกคนนะ จะรีบๆเข้าไปแล้ว อยู่ใส่อยู่ใส่หอเชอละนี่ โอ้ได้ยินเสียงชลายอยู่ด้วยทุกคนนะ เสียงกุ้งชลายนะแต๊ดแต๊ดแต๊ดนี่ ไปใส่ปลาเข็งใหญ่ เหลืองเอิ่มเสื่อมนี่ทุกคนนี่ ปลาเข็งใหญ่โอ้โหปลาเลือดออก โอ้ บ่ได้มันเสียแล้วเท่านั้น ขาปวดจะบ่ได้มันเอเลย มันจะออกแล้วเมื่อกี้ทุกคน นี่ตัวพวกพิลึก ถือว่าใหญ่แล้วปลาเข็งใช่ไหม กุ้งก็ออกมานะมันนี่ สมสิเก็บกุ้งมานี่ เฮ้ย มีเซอร์ไพรส์บ่ มีบ่มีบ่ นี่กุ้งลงมาทุกคนนี่ โอ้ยกระปูอยู่ไหนเนี่ยกระปูอยู่ไหน กระปูโอ้ปลาดุกอีกทุกคนเฮ้ยปลาดุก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  ปลาดุกปลาดุกนี่ นี่ปลาดุกสองตัว นั่นมาแล้วดินี่ เห็นบ่ลายมันสลืออยู่นี่ ปลาดุกนี่ เหมือนปลาดุกพันนี่ทุกคนเลยนี่ ปลาดุกหน้านี่เลยเอาโก้ย <laughs> หำเสือกเงี้ยงมันนี่ก็โอ้ย สลิดมือบับๆอยู่นี่แหละนี่ สองตัวทุกคนเลยนี่ มาแล้วมาแล้ว นะเขาน่าจะบิได้มาแก้หึงแล้วละตัวนี้นี่ปลาเข็งอีกตัวนี้ก็ นี่ ปลาหมอปลาหมอนี่ ปลาหมอ แต่โบโหหมอนี่ เท่านั้นบ่เนาะ ปลาเขานี่ แต่กุ้งนี่กุ้งแลบขนาดทุกคนเลยแต่ค่อยสิเลอะเอาแต่ตัวเคอะๆนะ ตัวแลบตัวน้อยค่อยสิปะ คืนสู่ธรรมชาติคือเก่า ขานเก็บได้ตัวน้อยได้ เก็บกุ้งก่อนนี่เอาปลา อาจจะบ่มีบอลมันรอดที่วะ ไปเลย อะไร อย่าได้อย่าโอ้ย ทำสิ่งนี้ไม่ใช่เนาะระวังเลยวันนี้ เคยถือเลยทุกคนเนี่ย เคยปั๊บเสร็จทีนึงเลย ปุ๊บ อย่าเลยอย่าเลย มันใหญ่ไปเลยตัวนี้ โอ้ เสียว เสียวเวอร์ เฮ้ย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  ใจเย็นๆ เอามัดปลานี่ กระปูก็เฮามาเนาะโอ้เฮามากินเพื่อก็กระปูนี่ อ๋อเฮามากินปลากินกุ้งนี่มันนี่ไปจักกระปูนี่กะ กุ้งหลายแต่มันยังบ่ทันใหญ่ไปเลย หมดแล้วปลาปะนี่ ใส่หมดแล้วปลานี่ หมดแล้วปลาทุกคนนี่ อันนี้ก็ เก็บกุ้งจังน้อยก็เอาลงแล้วปะนี่ บัดนี้ก็พอแล้วละนี่ กุ้งน้อยยังเหลือแต่กุ้งน้อยทุกคนเลยนะเต้นพลาพลาบอยู่ เอาไกลนะ เอาพอได้กินแล้วนะนี่ นี่ เอาขาลงก่อนบัดนี้ เรียบร้อย ขากระเงงมาละ โอ้เป็นช่องเลย ผายนี่บิไดโจกตืมทุกคนเลยผายตื้นๆนึงผายนี่นะ ตัวเลิกชุดกับเพลงแอวนี่ละผายนี่นะ บนเลิกชุดนะ เรียบร้อยปะนี่เมื่อพอเดียวอยู่เทงปุ๊ว่าอะไรเฮ็ดกินนะเลิกอะ เอามาฮอดเทงแล้วปะนี่เอา วางแผนนู้พอเดียวเฮ็ดเนื้อเลิกกินปะนี่
แม่นบอกอันนั้นกินนะ
อันเลิก
ปิ้งกิน
ปิ้งกิน ปิ้งเอาบ่ โอ้อันเลิกฮอนด้า ตำกุ้งบ่ อันเลิก
คอกุ้ง
พอมีมากินดิบพอกินมาแต่บ้านแล้วพอมาแต่บ่อนชุ่มผู้พอนะ ยังเหลือแต่เฮา3-4คนได้ถ้าละกินได้
หนึ่งเท่า
ฮะ ใช่แล้วเรากินแล้ว
จะน่ากินแล้วเฮานะ
พิจารณาบีเยอะเข้าปาด
บูก็คือเดี๋ยวเยอะ
คือแล้วบีเยอะเข้าละ เคยจะจ้อยแล้ว <laughs> เคยจะจ้อยแล้วบ่เยอะเข้าละ <laughs> มาเลย ทอดใส่กระซาม เกตมาแต่เชื่อบ่เยอะเข้าบ่เยอะนำ พิจารณา
จะเยอะนะ
เดี๋ยวเบิ่งบ่ายโมงแล้วบ่เยอะบ่แม่นได้ เอามากระซามมาละ ทอดใช่
เอาน้ำเซอร์
เยอะเชื่อเลยน้ำ
ปลาดุก ปลาดุกพอจะปิ้งปลาเค็งนี่
ระวังได้ปลาเค็งดีอาปะใช่มันได้ มาดองเขาปะเรียบร้อยได้
เขาจะปิ้งสองตัวนี่กับปลาเค็งตัวนี้กับตัวนี้
มา ปิ้งปลาก่อนบัดนี้นี่ ปิ้งปลาแล้วยังตำกุ้ง บ่ได้ชิมเลยเด้ก็เฮ็ดได้ ปลาดุก ปลาเข่ง
เอาจุกจำได้แล้วปะ จำได้แล้วปะ โอเคโอเค มันขึ้นอยู่บ่ฮะสัญญาณนะ บ่ มันขึ้นบ่ ชิเลยเห็นมันขึ้นที่เลย ร้อนเบิ่ง
นี่ตุกปู
มันขึ้นอยู่
ตุกมาใส่ตุก
มันยังเว้ามันขึ้นเนี่ยมันเห็นจริงๆ
มาคิดก็มีแต่มาคิดสุกทั้งหมดวันนี้หมูแดงแท้ๆแล้ว เชื่อหลายๆเลย เอาเผ็ดๆเลย ประมาณนี้ละ เพิ่มอีกมะนึง ใส่ นี่ อ๋อทุก นี่ เอาพอหลายเติบทุกคนเลยนี่ ตำเราได้ตำเละๆเราได้ สูตรนี้เลย ปาดมาเพชร เอาบีบมะนาวซะก่อน วดมะนาว มะนาวจาก2กีม มาน่าจะเรียบร้อย เพิ่มพยาธิอีกก่อนทุกคนเลย แซ่บมาลองชิมมาก่อน หมกซิบเลยทุกคนเลย ใช่ปะ ตำกุ้งเรียบร้อยเบิ่งน้องปิ้งปลาผู้ยำเอาหอยเลยทุกคนนี่ อ๋อโธ่ จะแซ่บเลย มาจักหน่อยจักหน่อยปิ้งให้มันแห้มจักหน่อยก่อน ปลารุ่นนี้นี่แฮมเด้ปลารุ่นนี้เนี่ย <laughs> บ่คือปลากระเบาะปลาไปเลยเด้ทุกคนถ้าปลากระเบาะเนี่ยบ่ต้องปิ้งแฮมทุกคนเลย เอาเรียบร้อยนี่อันนี้เขาก็ ทาแต่ปิ้งปลาบัดนี้เราเลิกปิ้งปลาเฮาปลาน้อยนี่ก็ปิ้งค่อยว่าจะเฮ็ดปลาแดะเลยแต่ก่อน เอาปิ้งปลาก็เรียบร้อยบัดนี้นี่มานี่ พาข้าวน้อยพาข้าวน้อยมากินกินกิน แซ่บใช่ไหมลูก มาฮอนด้ารถจะน่า พอขึ้นมาเด้อ เดี๋ยวได้ เอามาบัดนี้ปาดปั่นเดียวแล้วล่ะ โอ้แมนบอกอันนี้กระติบนี้ก็รถจะน่าหรือข้าวเย็น
ข้าวเย็น
เอาแล้วข้าวเย็นเพื่อลายก็ได้
ข้าวเย็นแต่นะ
ฮะ
ข้าวเย็นจงไว้เมื่อวานนี้นึ่งลายโพด
ปา ดจงไว้อี โธ่
จงไหว
เด็กกินเด้ออันนี้เด้อลาเด้อ
อืม
เด็กน้อยภูมิต้านทานเนาะ ยังอ่อน
กินไปนะ
แต่คือ
อืม
เขามาเขาเขาหรอ
ลองเอาแล้วไหม ผูกผมชำชาอยู่ทุกคนเอ้ยนะฮะ ขึ้นกงไม้ฮะกระโลกมา
ปู
ห่านใส่ปูอยู่นี่ป๊าดโท ตกได้ลายนั่นนะ
เก้านะ เก้านะ เอาไว้แม่
ใส่ปูเอาติบเข้า
มาไอ้ตารถเอา อยากกินนะบะ
ไปเอา ใส่ปูได้
เขาเรือเย็นก็ลอง
เขาเย็นแม่นแช่ตู้เย็น
เออคือใช้ปูใช้หยา
ไปกินกิน
ขึ้น ไม้ยาโลน
อ่ะแม่วะเจ้าบินที่ขึ้นกงไม้มานี่นะ ชาวบ้าน หืมนะกงไม้ทีนะก็เห็นเจ้าหากระลงมากินนี่
แล้ว แต่หกแล้ว
หืม
อ้าว คอยไว้ขี้ตมเจ้าดินนี่เพิ่นยังมีเห็นไว้สัน โอ้
ลิ้นขี้ตมไม่บ่อยชาวไปไหมฮะอ่า
เออเออเออแล้วเพิ่นมีไว้
เนอะ ยำมาตกแล้ว
ผมส่วนโมดินเหม็นโมดิน
มาผมไม่พี่น้องกินข้าวเดียวเด้อ จะไปใหม่ลุยปลาเค็งง่ายเลยพวก วางกลางเด้อ กลางกินขี้ปลาบักกะปีไอ้
ป้าบอกปื้อ มาเพาะ
เท่าไหร่โอ้เขามาจะรอเขาขอ
เก็บปะมา
เฮ้ยแม่ กลางกับคอเฮ้ยมาโบะลมเฮ้ย เอาเฮ้ยลมเลยสิ แม่ผัดไม่กินแล้วผัด อัน
ต้อง
เอ็ดฮือฮือในนี้ผัดโลกของพร้อม
โอ้
พอเอออีเมีย ได้เฉยอีเมีย
เดี๋ยวพ้น
ประมาณจะเก่าเนาะ
มาน้อยอีกโป๊ะอัน
บางคนก็ครับควายบางคนก็
พร้อมเพิ่มดมเพิ่มดมดมน้ำ
เอาแบบตะเก่าเนี่ยทุกคนเขาเชื้อแบบนี้นะ แบบกลางคาคอแล้ว เขาเอาเชอเอาน้ำเชออันกระบวยแต่ก่อนนะ เป็นกระบวยง่ายๆแล้วก็เอาไปต้มเชื้อปะมันนะให้มันดมมันนะแล้วก็เอามากิน
มันกินไม่เยอะไปตรงมัน
มา อิ่มไหม เออ เราอิ่มโซ่แปลกอ่ะ มันตากับรถจะหน้ากระสานคาได้มันนี่จ้ะแม่นบอก
พอเยอะเข้ามันจะได้พัด
โอ้
ตอนยังไม่สุก
เยอะทะเลเยอะเอ้ย
ตอนยังไม่สุก
ตอนนี้บ่ายโมงแล้วเยอะแล้ว
ชามละ
ถามมาบอก
อืม
3 โมงนะป้า
ตีกองละ
ตีของเพศละ หรือตีของแรง
ตีกองแรงเลยคำละ กินข้าวทิ้ง
ขอกินข้าวเองเดี๋ยวนี้
แซ่บ หน่อไม้ หน่อไม้ต้มก็มีจะบองมัน ดวงมันทะละจืด ตุยตุยไปเยอะ เราทนกินสักนึงก็ก่อน
เพราะ
รจนาจะมาหน้าเลยชงใจได้กินเรื่อยๆแล้วกูต่ำกุ้งนี่
อืมไม่ได้กิน
ได้กิน กินเลยอ่ะ
พอไปหา
ดีห่า
น่าจะมาไปกิน
ปิ้งปลาน้อยทันละออกมา ไปเอาปิ้งปลาน้อย
ผมมันมาเลย
เอาแล้วก็จะ เอาปิ้งปลาน้อย อันนั้น เอาว่าไงล่ะ ปิ้งปลา
มีโน่นเพิ่น เอาเฮ้อท่อ เฮ้ย
เยอะให้เด็ก
เออตัวเฮ้ยกับ
มา โอ้รจนาอิ่มละ
หาปลา
อิ่มแล้วรจนา
เข้าเบิดละ
เข้ามาละโอ้โห
แล้วเข้าเอง
นะเขายังเต็มติ๊บอยู่ในนี้
อิ่มละ
เอาปั้นเข้าค่อยอยู่นี่ดิ
มาละ เอา
<laughs> มา เอามาจอบกินก่อน
ข้าวหมดเอ๋
ไม่ได้เข้าทางนี้ครับ
อาหารแซ่บครับ
เขาจะเอาขึ้นได้
เอาวันนี้ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยผู้ ก็ปีก็ยังแป้นๆอยู่ สงสัยเยอะข้าวแห้งแล้ว <laughs> เอากลางป่าเล็กๆน้อยๆละกลางป่าน้อยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนก็ปี เดี๋ยวก่อนนะย้ำอ้อย้ำอ้อ ย้ำอ้อย้ำอ้อย้ำอ้อเอาขวา โอ้ เอา เพื่อตัวนี้ เอา เขากินแบบนี้ละ จะบอกไป อ๋อบัดนี้ก็ฝนตกยิบเด้อทุกคนเด้อ เอาบัดนี้ก็กินข้าวแล้วฝนตกปกแป๊กปกแป๊กพอดี อ๋อกินข้าวแล้วตอนนี้แล้วก็แล้วเมื่อแรงแล้วบัดนี้เพราะว่าตอนนี้ก็3 โมงจะ4 โมงแล้วทุกคนเด้อ เอาบัดนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวเฮิร์แล้วไปแล้วแล้วก็ได้เฮ็ดคลิปปกติแล้วได้บัดนี้ได้ เอาวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี